สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ วันนี้ครับ สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีล่วงหน้านะครับ วันนี้ บรรยากาศครับ
หลัวครับหลัว
ครับ วันนี้ฉลองครับวันนี้ ซี่โครงวัวครับซี่โครงแล้วก็มี ลาบ
โอ้เมียเราหลูก้นถ้วยคนไก่
ก็นี่ครับไก่
เซียนเคนครับ
วันนี้ไก่มีกี่ตัวครับเคน
เคนอยู่ไม่แน่นะเหมือนเฮีย
ฮะไก่มีกี่ตัววันนี้
มี10 ตัวครับ
ไก่มี10ตัวนะครับ นี่ครับ เอา8ตัวครับ8ตัว
จำเลย
นี่
ไก่ นี่เซียนไม้ครับ นี่จะเป็นสถานที่ครับเพื่อน สถานที่นั่งดื่ม ฉลองปีใหม่ กับบรรยากาศดีๆครับ ท่ามกลางทุ่งนาเพื่อน นี่ บรรยากาศ
นั่นคือ นั่น
ก็
นี่นะมาน่ะคนนั้น น่ะ มามักแน่ แน่มามักอัน
พี่หนึ่งครับอ๋อหมักซี่โครงวัวครับซี่โครงวัวประมาณ7 โล 8 โลเพื่อน
นั่นมักที่กูอันเป็นทางนี้ไม่นั่นจริงด้วย
โอ้บรรยากาศดีนะเพื่อน แต่เช้านี้หมอกไม่ค่อยเยอะนะเช้าที่30ครับ30 ธันวาคม
ชิโค
ไม่ค่อยหนาวครับ เช้านี้
พอได้ผมลงเลย
โอ้โหนั่นครับ นั่นคืออะไรครับนั่นน่ะ
มีนั่นน่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยว <coughs> เราชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเพื่อนครับวันนี้ทั้งวันครับวันนี้ ครับนี่ครับบ่าวเคนกำลังจะทำ ที่ย่างเนื้อครับ
มือกับเพื่อน
แบบบ้านๆครับแบบง่ายๆครับตาข่าย
แต่มาไม่น่ะ
ก็สุมไฟรอให้มีถ่านเพื่อนๆเดี๋ยวย่างซี่โครงนะครับ
นั่นสิมาเผาขลามอ่ะ มาไว้เอาเมื่อมามีแต่ส่งดี
ครับเดี๋ยวเมนูแรกนะครับผมจะ อุ๊บไก่ก่อนครับเพื่อน อุ๊บไก่แล้วก็ ลองท้องกันก่อนนะครับกินข้าวไปด้วย ก็กินน้ำไปด้วยครับ ครับเดี๋ยวไปอุ๊บไก่กันครับเพื่อน เมนูแรกครับเพื่อนมาดูครับนี่ครับ อุ๊บไก่ครับเพื่อนนี่ครับอุ๊บไก่ ครับอุ๊บไก่ครับ มาเลย โอ้ ยังหมดตายเตี้ย
ดูน้ำปลาพี่เนี่ย
เดี๋ยวจะต้มน้ำปลาครับนี่ครับ
ไก่รู้ใส่บ้านอ่ะ
ได้ข่าวว่าทางนู้นเขายำลาบมาแล้วเพื่อน
โอ้แต่น้ำดื่มได้เลย
โอ้
ยุดให้ก็ก่อนกระถ่ายยำลาบครับ
จะกลัวของบ่าวน่ะ
ลาบมาแล้วครับ
เริ่มนอกแล้วเริ่มนอกแล้ว แซ่บแซ่บแซ่บ
มาแล้วน่ะ
มาของ
ไก่ครับ
เพื่อนครับ
มันต้องคนครับไก่ คนให้ปล่อยให้น้ำมันแห้งครับ
เดี๋ยวเปิดไม่กันหรอ
ผมก็เริ่ม แล้วนะครับ นี่
รับกันเหรอเนี่ย
ซี่โครงวัวเพื่อนทั้งตัวแล้วนี่ครับ
ซื้อมากันเหรอมั้งน่ะ
วัวเพื่อน นี่ครับโอ้ทางนี้ย่างซี่โครงครับแล้วก็นี่ก็จะย่างไก่แล้วอันนี้ครับ ย่างไก่อุบไก่ต้มน้ำปลาเมนูไก่กับเนื้อครับหมูนี่ไม่กินนะเพื่อนแพงครับช่วงนี้ โล200ครับหมูช่วงนี้ ต้องไปกินครับกินไก่กินเนื้อดีกว่า เพื่อนทีมงานครับต่างคนต่างทำครับคนละอย่างคนละเมนูครับ เดี๋ยวก็นั่งกินด้วยกันเพื่อนเดี๋ยวรอบรรยากาศตอนไปนั่งกินนะเพื่อนนะโอเคครับผม เพื่อนมาลาก็มาเพิ่มครับนี่ครับ หลายคนครับหลายเมนูครับนี่ครับมาลา แล้วก็เดี๋ยว ครับบรรยากาศนั่งกินกันแล้วเพื่อน
โอ้โหนี่ยันดุครับนี่
งานเพื่อนบรรยากาศครับ
จุบเอ็มไรก้อย
ไก่อุ๊บนะครับไก่อุ๊บลาบซี่โครงครับมาลาแล้วก็มี หลายอย่างครับกำลังทำกันอยู่
ขนมเหรออยู่ในทั่ว
อันเมื่อพ่อ เอาพักเมื่อแมงปีแมงนางว่ะพวกปีเมื่อปีที่เนี่ยเมื่อปีห้าเนี่ยเมื่อปุ่นเนี่ย ที่หลานเนี่ย
เหนียวนะเพื่อน
นอกจากปีปึ๊บ
โอเคครับ
ลูก
เพื่อน
ปิดด้วยลวดนะมาบ้ายลูก
นะครับกำลังไป <laughs> ขนใหม่นะครับ
บอกเอ๊ะที่ขับมาหา
<laughs>
อย่าละอย่า
แล้วเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะเพื่อนๆปีใหม่สวัสดีปีใหม่ครับ